สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nommind Channel พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนมไม้สาวอุดรจันซินแลนด์มื้อนี้นมไม้สิพาพี่น้องมากิน เห็ดเข็มทองราดซอสหม่าล่าจ้ะพี่น้องเอ้ยยั่ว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 มาเลยจ้ะต้องเบาหลายใหญ่ห่าง นี่ เห็ดเข็มทองครึ่งกิโลจ้ะพี่น้องซอสหม่าล่าแบบเฮ็ดเองนะจ๊ะ คนๆแบบเผ็ดชาลิ้นจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมาจ้ะเห็ดเข็มทองกรุบกรุบ จวดเลยค่ะ <laughs> แซบคอยเด้ <laughs> ซอสหม่าล่าเด้าลิ้นดีขนาดจ้ะพี่น้อง อุ้ยพันแขวดีขนาดพี่น้อง จัดฟันนะพี่น้อง <laughs> อืม อืม <laughs> ไฟดับ <laughs> กินอยู่ดีๆไฟดับ เผ็ดชาลิ้น โอ้ชาลิ้นพี่น้อง หม่าล่า มันบ่ได้เผ็ดคือจั่งแบบบักพริกบ้านเฮานะจ้ะพี่น้องมันเผ็ดแล้วมันแบบเด้าลิ้นดึกๆๆๆ <laughs> อืมมันชาลิ้นน่ะพี่น้อง ปกติก็บ่ได้กินหลายปานนี้นะคะ อืม เออแฮงกินน้ำลงแฮงชาลิ้นพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องพอหอมปากหอมคอนะคะมันบ่ได้เผ็ดแบบคือจั่งบักพริกบ้านเฮาน่ะพี่น้องมันแบบชาลิ้นเนาะ เด้าลิ้นอยู่ดึบๆๆอยู่ <laughs> โอ้ สำหรับคลิปนี้นมมายก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องอย่าลืมเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้นมมายแน่กดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามนะคะเข้าไปในช่อง YouTube นะคะแล้วก็พิมพ์ว่านมมายด์สายแดกแล้วก็กดติดตามให้ได้จ้าพี่น้องเพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้นมมายได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะสำหรับมื้อนี้นมมายไปแล้วจ้าพี่น้อง สิเว้าบ่เป็นแล้วนี่เว้าบ่ออกแล้วชาลิ้น <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
Nommind Channel.